ดีค่ะ วันนี้ก็มาที่นานะคะ เขาไถจะดำนาเนาะค่ะ มีถอนกล้าตรงนี้นะ วันดี จ้า <laughs> บักวันดี มันเกิดวันแม่ <laughs> วันดี มา มาจับหน่อย มา แข็งแรงมาก แข็งแรงมาก มาจับแน่เฮ้ย มา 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 ถ้าหน้าด่างอีกนี่ โอ้โห สุดยอดนะคะ มีขวัญหาบเงินหาบทองด้วย มา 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 มานี่ ไปกินนม ไปกินนม โอ้ย คาเสือก คาเสือก โอ้ย ออกจากเสือกก็เป็นตัวผู้นะคะ เป็นตัวผู้นะคะ กินนม จะกินนม แข็งแรงมาก 1 วันนะคะ ลูกควายอายุ 1 วันนะคะนี่ โคนขาคือใหญ่ เล็บมือเล็บเท้าคือสวยค่ะ หน้าผากกว้างนะ คือแข็งแรงมาก มานี่ เอา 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 พันกัน พันกันไป พันกันมาอยู่ <laughs> น่ารักมากมากพี่น้อง บักวันดี <laughs> บักวันดีลูกอีดากดำ <laughs> จ้า มา บ่ไกลแม่เด้ ย่าน สีขนนี่เป็นสีออกทองเลยนะจ๊ะ ขนออกสีทองนะจ๊ะ ก็กลัวคนไปหลบแต่อยู่กับแม่ ค่ะ ส่วนบักเกิบอยู่นู่น พ่อมันอยู่นู่นนะคะ พ่อบักวันดีอยู่นู่น นู่นนะ นี่นะคะ ส่วนหนึ่งก็อยู่ข้างล่างเนาะ ค่อยบ่กล้าไปใกล้ได้พี่น้องเลย แต่มันก็ผูกไว้อยู่ อุ้ย บ่แม่น พ่อมันมาอยู่นี่ได้ บักเกิบบ่ได้อยู่นี่ได้ นี่บักเกิบไม่ได้อยู่นี่ค่ะ บักเกิบขึ้นเขาบ่
เลยบ้านอ่างเลยป่ายางขึ้นมา
บักเกิบมันเอาเฮือนน้ำเพอแน่
ซุ่มนั่นแหละลิงก็ขึ้นไปตัวนี้
ซุ่มมัน ซุ่มใหญ่นะ เอาขึ้นเขานะ พี่น้องนะ พวก <laughs> นี้ก็ไว้ข้างล่าง
มันหามันอ้วนข้าวในร้านเลยนี่ก็คุณมันย่างง่ายมันกินแล้วมัน โอ้ กินกิน
ต่อไปก็เป็นคิวอียาน
มันกินดีตัวน้อยนะบ่
เออ ตัวน้อย เอ้ ตัวน้อยตัวในนั่นน่ะ ที่ตัว
ดีกว่าตัวนั้น
โอ้ ที่ตัวปลาร้ามันนะ
ปล่อย
มันบ่ไป มันบ่ดี เทิกน้อย สองเทิก
ถ้าเอารถจอดไว้ห่มไม่ได้
นี่มันก้อยก็มุ่งหมดตัวนี้นะ
ช่างตั้มจับได้ไหม โอ้ คือปืดพุงแท้ล่ะ
เมื่อวานนี้อันทัดไปถ่ายรูปมันเลนน้ำหลังเลย ยกแยกยกแยก
อันนี้ก็เอามือไปนั้นก็มันก็มาอยู่ได้ตอนแรก หูได้
เครื่องละ 10 บาทครับ
มันฮู้จักออโออยู่ได้
โอ้ย มันรู้จักควายเลย
ป้า 1 วันนี้แบบว่าแข็งแรงมาก รกยังไม่ได้แห้งเลยเด้ เป็นจั่งใดดากดำ เมื่อยบ่ เมื่อยบ่
มันแดดแล้วมันกินแล้วแล้ว
<laughs>
ลงที่ลงมาแล้วบ่
หางดอกนะจ๊ะ ชัดเจนมากเลย <laughs> หางดอกชัดเจนมากเลยนะจ๊ะ ถ้าหน้าด่างด้วยนี่โอ้ยเข้าตำราเลยนะ ราคาแบบพุ่งกระฉูดนะ เออ มีสร้อยด้วยนะคะ สร้อยคอ สร้อยคอสังวาน
ยังว่าน้ำมัน
ใส่ถุงเท้า นะจ๊ะ ถ้าตรงหน้าผากด่างนะ
อันนั้นตัวซดอยู่ในรถ
เอออยู่ในกระเป๋าหลังนะ
สุดยอด สุดยอดนะ เล็บมือเล็บตีนใหญ่เนาะ
ไง ได้ละ
อ้าวพันคอ
มันออกน้อยๆได้ไม่ได้ใหญ่ขึ้นบ้านออกมันใหญ่มันถือเดชมันใหญ่
คือล่มเยอะแล้วล่ะ
มันถึกลมแล้วมันก็ขยาย
เออโอ้ โรตีหน้ามันออก
ทางโลก ศาสนาแล้วมันเป็น
<laughs>
ผมตั้งชื่อพวกเนี้ยหน่วยไว้นั่น
บักวันดี บักวันดี บักวัน บักวัน <laughs>
วันแม่เนาะ
เออ
สำคัญกัน
นี่นะคะ มีสังวาน มีสร้อยคอเนาะ ถุงเท้า ใส่ถุงเท้านะคะ
โอเค
แล้วก็ขวัญเงิน ขวัญหาบเงินหาบทอง แล้วก็อะไรอีก
ก็น่าด่างเท่าละคัก
ถ้าหน้าด่างนี่เข้าตำราเลยนะพี่น้อง
ก็ออกมาผ่านด่างมันเนี่ย
เออ ถ้า
งามเนาะ
หางดอกหน้าด่าง โอ้ย
แปลกเด้บัดนี้
มันง่ายมันงามแล้ว
แปลก จะแปลกก็จะแปลกอะไรไปเลยบัดนี้นะ
ค่อย ถ้าหางดอกหน้าด่าง ค่อยขุนเข้าเวทีประกวด <laughs> นะ แต่อันนี้โครงสร้างใหญ่มากนะคะ โครงสร้างใหญ่ เบิ่งแต่โค่นขาเนี่ยพี่น้อง อันนี้แค่1วันนะคะ อันนี้1วัน สุดยอดจ้า ด่างดำ แกส่งลูกสวยมากเลย เออ พ่อมันก็ขึ้นเขานะคะ ไปหากินหญ้าอยู่นู่นบนเขานะ มาเกิบนะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็อนุญาตลงคลิปแค่นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ